สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ ต้นพันธุ์ไผ่ยักษ์น่าน ตัวนี้เป็นชุดกิ่งตอนชำถุงนะคะ ต้นพันธุ์สวยๆเลย ตอนจากต้นพันธุ์ของทางสวนนะคะ สังเกตว่าใบของเขาค่อนข้างที่จะมีขนาดที่ใหญ่นะคะ แล้วก็ใบไม่เยอะ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นไผ่ลำใหญ่นะคะ เขาจะไม่มีกิ่งแขนงเล็กๆ สวยๆเลยค่ะ ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ชุดนี้ รากดีค่ะ รากแน่น เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ตำบลคลองข่อย อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ สวยๆเลยค่ะ ไผ่ทำเฟอร์นิเจอร์ ทำแคร่ไม้ ทำบ้านไม้ได้นะคะ ตัวนี้ พี่ๆท่านใดสนใจต้นพันธุ์ไปปลูก สอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะ ตอนนี้ทางสวนก็มีเป็นไผ่อยู่สองสายพันธุ์นะคะ ที่ลำใหญ่ ทำเฟอร์นิเจอร์ที่มีลักษณะเนื้อไม้ที่คล้ายกันก็คือไผ่ยักษ์น่าน และก็ไผ่ยักษ์ปักกิ่ง พี่ๆท่านใดสนใจสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ